ก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดนะคะแต่กับ อีกจุดหนึ่ง ถ้าเป็นตัวเมียนะคะนอกจากท้องย้อยแล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของ ช่องเพศอันนี้เอาให้ดู ช่องเพศก็คือท้องย้อยคำว่าท้องย้อยตรงนี้ค่ะมันจะย้อยลงมาเลยมันจะแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันเห็นไม่ชัดเพราะมันไม่ใช่ฤดูมันแล้วอะค่ะแล้วก็อีกช่องหนึ่งที่จะเห็นชัดคือช่องเพศตรงเนี้ย ถ้าเป็นฤดูผสมพันธุ์อะมันจะแดงมันจะบวมแดง
อ๋อ บวม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยมันเลยช่วงของมันไปแล้วแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะลองจับแก้มตัวเมียดูค่ะมันจะลื่นลองดูรูปดูก็ได้ค่ะ มันจะลื่น
อืม
อืมอ๋อ
จำความรู้สึกไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราลองไปจับตัวผู้
อืมอ๋อนี่ตัวเมีย
ค่ะ
ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนี่คือ
มันมีอันแรกคือดูลักษณะตัว
ดูที่ช่อง
ตัว
ดูท้อง
เพศมัน
ท้อง
ดูช่อง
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 เพศ
เพศแล้ว
คลอดดูช่อง
อ๋อ
ก็แก้ม
เพศ
ตรงท้องมันเป็นยังไงนะเมื่อกี้
ท้องมันจะย้อย
ถ้าเป็นฤดูผสมพันธุ์มันจะบวมแดงอูมอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรบกวนอาจารย์รีวิวใหม่นิดนึง
อันนี้ ยังไม่
ผมจะอัดวิดีโอวะครับ
มันเห็นไม่ชัดค่ะพี่เอกอันเนี้ยเพราะว่า
อ่ะ
มันไอ้นี่ไปแล้ว
มัน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอาจารย์
ผ่านฤดูผ่าน
ค่ะมันผ่าน
รีวิวใหม่ครับ
ช่วง
ฤดูผ่านช่วงไปแล้ว
เดี๋ยวผมอัด
ค่ะอันดับแรกเราจะดูที่ต
ให้ ครับผัม
วเขานะคะถ้าตัวเมียเนี่ยท้องเขาจะย้อยค่ะอันนี้พอดีว่ามันเลยช่วงพีคไปแล้ว
อืม
ท้องมันก็เลยไม่มาเห็นเป็นแบบนี้แล้วถ้าเรากดตรงนี้มันจะนิ่มเลย
จ้ะ
คือ
อืม
แบบเหมือน
มันไข่
แล้วก็พอง
ผู้หญิงท้องแก่
ค่ะเป็น
ด้วยใช่ไหม
มันจะนิ่มเลยค่ะกดตรงนี้มันจะนิ่ม
อืม ไข่ ครับ
ถ้ามันมีไข่พร้อมนะคะแล้วตรงนี้มันจะแดงมันจะบวมแดงใช่ช่องเพศค่ะตรงนี้
อืมช่องเพศเนาะ อืม
ค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งเราจะดูที่แก้ม
แก้ม
อ๋อ
ค่ะ
แต่แก้มเนี่ยมันไอ้นี่อยู่แล้วคือแก้มเนี่ยถ้าเป็นเพศผู้อะค่ะมันจะสาก
ตลอด
จ้ะ
เพศเมียมัน
อ๋อ
อ่าลื่น
จะไม่สาก
ไม่สาก
อืม
ค่ะมันจะไม่สาก
มันลื่นๆเหมือนนุ่มๆนะเหมือนเมือกนะเหมือนเมือก
ก็มันก็จะเป็นทั่วไปแต่ว่าถ้าไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์อะเพศผู้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อตัวผู้ก็จะเป็นเหมือนกัน
แต่ว่าพอฤดูผสมพันธุ์อะเพศผู้เนี่ย
อ๋อ มันจะสาก
เราเขาจะเรียกว่าตุ่มสิว
อ๋อ
อ๋อโอเค
ถ้าเป็นเพศผู้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเพศผู้
อืม อืม
จริงๆตัวเมียขนาดตัวจะใหญ่กว่าตัวผู้นะแต่ว่า
ใช่ปกติอันนี้ตัวผู้
ครับ
ใช่แต่ว่าเราเอาตัวใหญ่ไปหมดแล้วใช้ไปหมด
ใหญ่
จ้ะจ้ะ
แล้วค่ะก็เลย เป็นแบบนี้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ย สังเกตที่เดียวเลยเวลาที่เขาจับ
ตัวผู้ แยกตัวผู้ตัวเมีย
เนี่ยค่ะเขาจะจับตรงแก้มอย่างเดียว
อืม
เพราะแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าหงายท้องขึ้นมาแล้วบีบนิดนึงมีน้ำเชื้อไหลอ่ะ
อืม เพื่ออะไร
ผู้ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้มันจะสังเกตง่าย
เหมือน เหมือนปลาหมอนะเหมือนปลาหมอนะ
มันจะสังเกตง่ายค่ะ ปลาหมอตัวผู้ก็จะตัวเล็กอันนั้นสังเกตจากตัวเป็นหลักค่ะ
ครับ
แต่ว่าช่องเพศอ่ะมันจะสังเกตไม่ค่อยได้นะคะ
อืม
อืม
แต่ว่าของตัวผู้มันจะไม่บวม
ไม่ชัดเจน
มันจะไม่บวมเหมือนกับเพศเมียอันนี้พูดถึงในฤดูผสมพันธุ์นะคะ
ตัวเมีย ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าดูภายนอกเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันไม่ได้ต่างกันหรอก
แต่ก็ ต้องจับแก้ม
ใช่ต้องจับแก้มค่ะเป็นหลัก โอ้ยไป
ไม่ยอมตัวนี้ไม่ยอม
มันไม่ยอม เวลาจับปลานะคะ แนะนำให้เอาผ้าปิดตาเขา
อืม
นะคะ
มันไม่ดิ้น
แล้วก็จับหัวจับหาง
อืม
ผ้าปิดตานะคะ
อืม
แล้วก็จับหาง
ใช่ไหม
ลองดูเห็นไหมคะ
อ๋อ
มันเนี่ย
อืมมันไม่ชัด
มันไม่ชัดของเพศเมียจะไอ้
ไม่ใช่
ค่ะ
นี่กว่า
ใช่
แล้วก็ถ้าเราลูบตรงแก้มเขาอะค่ะแก้มเขาจะสาก
อืม
เดี๋ยวเราลองลูบดูก็ได้ค่ะ
<laughs>
ต้องค่อยๆจับนะ
ตัวผู้นี่จะแข็งแรงเนาะมันดื้อ
ดื้อจะดื้อกว่า
ค่ะ
อืม ไปหมดเลย
เราก็ไม่อยากจับเขาแรงอ่ะเพราะว่ากลั
ช้ำ
วช้ำ
เราก็จับดู อ๋อใช่สากจริงๆด้วย
ใช่ไหมคะ
อ่ามันจะเป็นนะ
อ๋อค่ะเหมือนสิวเหมือน
เออต่างกันต่าง
เหมือน
ว่า
เออ
สิวใครอยากลองจับ
เหมือนมันมีอะไร
เออ
โผล่ขึ้นมาเพิ่มอะจากตัวเมีย
มันสากค่ะ
โอเคครับโอเคโอเค
<laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองจับดูก็ได้ค่ะอยาก
ขนาดแบบ
เนี่ยจับดูมันสากๆจริงเหมือนเม็ดสิวเลย
ตายแล้ว
เล็กๆสากๆเหมือนกระดาษทรายอะนะ ตรงนี้เหรอครับ
ค่ะ
กระดาษทรายละเอียดอะ
ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์เนี่ยเขาจะเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์ทางเพศผู้เพศเมีย
เขาจะลื่น